สวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะวันนี้นะผมเราก็มาหวดแพ็กกันอีกเช่นเคยนะผมแน่นอนมีแพ็กเรียงคิวกันมาเรื่อยๆนะผมแต่จะมีแพ็กดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผมมาแล้วก็นี่ครับผมอีเวนต์อีกแค่12 วันเท่านั้น12 วันนะผมพี่คาดว่าข้างบนเนี่ยได้ชัวร์อยู่แล้วข้างบน หัวข้อบนสุดหัวข้อที่2ก็ได้อยู่แล้วเปิดการ์ด100การ์ดเพราะว่าตอนนี้พี่เหลือแค่50นะผมส่วนเก็บ season point หัวข้อที่3เนี่ยไม่ได้ 100% ครับผมเพราะพี่ทำไปหมดแล้วพี่ปลดล็อกไอ้เจ้าสไปโน Rebirth ไปแล้วจะมาเก็บ point มันก็ไม่มี point อะไรให้เก็บแล้วครับผมไม่ได้แน่นอนนะแล้วก็อันสุดท้ายครับผมสไปโนท็อปก็ไม่ได้ครับผมถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีสไปโนเซราท็อปมันก็เล่นไม่ได้เล่นไม่จบนะผม50 quest โอ้อะไรก็ไม่รู้เอาแล้วตัวกดออกทำไม <laughs> แล้วก็วันนี้ครับผมมีแพ็คนี้ให้สกอร์ฮีโร่ครับผมว้าวโอ้โห มีสิทธิ์ลุ้นรับเจ้าดอน gen 2นะผมแล้วก็แอดมอนโตซอรัสถึง 15% เลยครับผมทุกคนว้าวส่วน regen 1ก็ปล่อยมันไปปล่อยมันไป <laughs> สองตัวนี้มีม่วงวิบับด้วยนะฮะแล้วก็แพ็ค video game day โอ้โห อะไรวะเนี่ยมี regen 1เท่านั้นสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ต้องตบอย่างที่บอกครับผมแน่นอนทำ quest ทำอะไรก็ เลือกเอาได้ผมหรือใครยังไม่มีทีเล็ก gen 2ครบก็ตบไปครับผมแต่พี่น่าจะไม่ตบฮะคือหน้าตาแพ็คเนี่ยมันจะเหมือนเห็นไหมมันเป็นเกมนะครับผมมันช่วงนี้มันเป็นรณรงค์ของเขาแหละแล้วก็อันนี้8 bit wave โอ้โห ซองอย่างดีฮะซองมีรูปอินโดมินัสเร็กเอามาเพื่ออะไรโอ้โหทำไมต้องใส่ซองอินโดมินัสเล็กวะในเมื่อในซองมันไม่มีเนี่ยโอ้โห regen 1ใครอยากได้นะผมทุกคน3แมตช์ด้วยกันก็ตกไปอันนี้มันเหมือนจะเป็น wave ป่ะ8 bit wave นะผมงั้นวันนี้พี่ขอลุยแพ็คที่มี regen 2แล้วกันครับผมทุกคนมา3แมตช์ด้วยกันถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม ถือดื่มถือโอ้โห ตัวหนักซะด้วยสิโอเคครับผมทุกคนไม่มีคำว่าปานีไหม จริงๆอ่ะ เนี่ยเราต้องชนะธาตุอยู่แล้วถูกไหม ถ้าโดยความเป็นจริงแล้วเราต้องชนะธาตุแบบนี้ไปใช่ไหม โอเคปาจัดครับผม คือเราจะไปอ่อยให้มันก็ยังไงอยู่ทุกวันเนี้ย <laughs> ก็ยังไงอยู่ครับผม ถูกไหมจะไปอ่อยให้มันทำไมอ่ะมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องอ่อยรอบหน้าเดี๋ยวพี่เอาแบบชนธาตุแล้วกัน เพื่ออะไรวะปามิ <laughs> ทำเพื่ออะไรวะโอเคจะได้สูสีไงดิสไปโดมาแล้ว โอ้โหแล้วมาถึงตบหนึ่งอุ้ยนี่ขนาดว่าเราชนะธาตุนะเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเดี๋ยวค่อยส่งออตตาโบลงมาเก็บ2มา แล้วตบตองโอ้โหสวยงามแบบสุดๆครับผมและถึงได้เวลาของออสตาโปมาแล้ว ออสตาโปลงมาไม่พูดพร่ำทำเพลงและก็ตบไปด้วยสองบักเรียบร้อย และถึงคิวของดริโปมาแล้วโอ้ยเจ้าคอยาวตัวสีฟ้านะด้วยมี3แล้วไม่ตบครับผมเลือกเปลี่ยนตัวเป็นเจ้านกไฮบริดนะและนกไฮบริดลงมาตบหนึ่ง ไม่ตายสักตัวยังทำได้เลยนะเนี่ยนี่เป็นไงปานดีเดอะซีรีส์มาอินโดมินันเร็กมาแล้วไม่ตายสักตัวมันต้องอย่างนี้ไง มันต้องอย่างนี้ไงทุกคนไป นอนนอนต่อไม่รอเว้ยบับเรียบร้อย เอาแบบไม่ตายสักตัว โอ้โหนี้มันก็โหดเกินมาราเจ้าคอยาวไม่ครั้งมี5ตบ5มี5ตบ5จังหวะนี้ โอเคไม่ตบครับผมถ้ามี5ตบ5เมื่อกี้พี่อาจจะตุยก็ได้นะ ไม่รู้มันสะดุ้ง damage ไปเท่าไหร่อ่ะโอเคนั้นก็ได้เวลานอนต่อนอนต่อแล้วเว้ยบับบับ ง่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผมสวยงามครับผม ไม่มีปัญหาฮะ easy easy win กันไปรอบสองจัดมา ก็ถึงได้บอกไงว่าโอ้โห เราจะไปชนธาตุกับมันเพื่ออะไรวะปะมี่ ดูทรงแล้วตัวมันก็ไม่ได้อะไร แล้วเครื่องบกเครื่องน้ำตัวมีที่ไหนอะ ต่ออย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวอย่างงี้ไหวเหรอวะถ้าเอา ดิโพมาช่วยนี่แล้วกันปลาจัดครับผม ดิโพอะไรปะมี่มันไดโลโฟซอรัสดิโพ <laughs> ติดเรียกดิโพโอเคดิโลเรียกดิโลได้เลยถนัดสุดฟืบโอเคมาดิมาดินี่เป็นไงล่ะชนธาตุแล้วไงแล้วชนธาตุแล้วไงขอสองขอสองภารกิจขอสอง <laughs> เอาละครับผมกันไว้ก่อนนะฮะเผื่อมันตบสองมาภารกิจของไดโลโฟก็คือโอ้ยโหแล้วเลือกเปลี่ยนตัวฮะเลือกเปลี่ยนตัวครับผมลงมาลงมาแล้วไม่ตบครับผมโอ้โหใจมันสุดจริงๆเนี่ยนี่งั้นต่องั้นต่อไม่รอแล้วนะบับ <laughs> ชอบจริงๆเลยเวลาเล่นไดโนเสาร์ฮีโร่เดี๋ยวมันชอบจริงๆเลยโอเค โอ้โหตัวว่าแล้วเมื่อกี้พี่กะว่าจะชาร์จ1กัน1นะไม่งั้นล่ะเรียบร้อย แล้วคือยังไงวะแล้วคือยังไง AI จะเก็บไปเรื่อยๆยังไงฮะ โธ่โอเคมีสี่ครับผมจะตบเลยหรือเปล่า เก่งขาลอยละตอนนี้เก่งขาลอยโอ้โหตบสี่ซะด้วยเรียบร้อยทำดีมากไดโล มาละครับผมดึงคิวของมหาเทพทาเปจาร่ามาแล้ว ไม่มีปัญหาตบหมดแบบนั้นก็เรียบร้อยไปดีเพื่อนเรียบร้อยไปดีไปนอน บักเรียบร้อยจริงๆด้วยและตัวต่อมาครับผมนกน้อยมาแล้ว โอเคมี4ตบ4ฮะจังหวะนี้มี4ตบ4และ ตบด้วย3ครับผมเหลือ1นี่หว่าใช่ไหม โอ้ชิปแล้ว ชิปแล้วเหลือ1เฮ้ยยังไม่ชิปเท่าไหร่ยังไม่ชิปเท่าไหร่เพราะตัวต่อไปเป็นโอเค กินเนื้อไงตัวต่อไปเป็นกินเนื้อ ลดทอน damage มาจะเหลือ 1,000 ไม่มีปัญหาไปนอนต่อ นอนต่อบักบักเรียบร้อยและโอเคเมเทียรองมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวรอบท้ายเอา รอบท้ายเอาพวกไดโนเสาร์ฮีโร่มาเล่นดีกว่า น่าจะมันอยู่แต่รอบนี้เราเอาไดโนเสาร์ฮีโร่ลงมา2ตัวแล้วนะไป นอนนอนต่อเว้ยบับ บัก เรียบร้อย โอเคต่อไปในรอบที่2ครับผมสวยงามครับผม ถือว่ามาดีแบบจัดๆนะรอบท้ายจัดมา โอ้โห และไดโนเสาร์ โอ้เย่ มันจะได้หรือเปล่า ไดโนเสาร์ฮีโร่3ตัวหูแต่ค่าพลังเราเบามากเลยนะ เบาเกินไปบ้าป้าจัดครับผม เอาแม่บูไว้ท้าย <laughs> ไม่มีปัญหาครับผมเฮ้ยแต่รอบแรกมามีปัญหานะเนี่ย ชิปแล้วต้องยืมเลือดเพื่อนมาก่อน ยืมเลือดเพื่อนมาแทงก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันตบ2นี่คือล่วงเลยนะ ขอร้องตบเลยขอร้องตบ2เลยเพื่อนขอร้องตบ2ตบ2นะครับตบ2โอ้โหตบ1 <laughs> ไม่ใจเลยเราอะ โหแล้วชาร์จซะด้วยแล้วชาร์จซะด้วยครับผมทาโบไม่เอาลงมาเหรอ โอ้ไม่เอาทาโบลงมาเลยเพื่อน โอ้โห เจ็บนะเว้ยตัวเจ็บนะเว้ย แขนแขนแขน เฮ้ยไตเซราทอปแขนแขนซะหน่อยนี่ไงเป็นไงล่ะยืมของเพื่อนมา <laughs> เขาเรียกว่ายืมของเพื่อนมา นอนต่อ ฟึบฟึบ บักเรียบร้อยไปดี มาราเอลิโกมาแล้ว เป็นไงล่ะไดโนเสาร์ฮีโร่ถึงค่าพลังจะน้อยกว่าแต่ขอโทษด้วยแต่ขอโทษด้วย <laughs> โอ้โหเป็นไงล่ะครับ โอ้มันสุดจริงๆอะถึงค่าพลังจะน้อยกว่าแต่ก็ได้เปรียบมากครับเพราะเขามีท่าไม้ตาย เวลาพี่ใช้ไดโนเสาร์ฮีโร่แล้วพี่รู้สึกมันสนุกนะคือมันเล่นได้แบบว่าได้คิดแผนนู่นนี่นั่นเอาเฮ้ย คือยังไงอ่ะอยากจะรอโดนตบเหรอครับ อยากจะรอโดนตบเหรอครับเลือด 7,000 นะครับอยากจะรอโดนตบลงมาเหรอครับบักบักโอเค เฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าขึ้นมา พี่ดอนขึ้นมาปุ๊บพี่ดอนก๊อปเลือดมันจะก๊อป 4,500 หรือว่าจะก๊อปเลือดเต็มเดี๋ยวต้องลองโอเคแล้วเรียบร้อยทำดีแล้วทำดีแล้วตามข่าวลูกพ่อมาถึงคิวของพี่ดอนมาแล้วเดี๋ยวดูดิพี่ดอนเขาจะก๊อปเลือด 4,500 ที่เหลือหรือว่าจะก๊อปแบบ max เลือดนะฮะ ก๊อปเท่าไหร่ โอเคก๊อปสิเอ้าเฮ้ยไม่ใช่ก๊อปมันสลับเหรอสลับเลย โอ้โหสลับเลยว่ะโอ้โห น่าสงสารจริงๆนอนต่อสิครับอย่างนี้ก็นอนต่อสิครับบับบับบับ โอ้โหเรียบร้อยดูนะผมไดโนเสาร์ฮีโร่ตบแบบสวนธาตุและมาลามหาเทพทาโบมาแล้ว เมื่อกี้คือสวนธาตุนะครับเนี่ย อ้าวเรียบร้อยพี่ดอน ชิปแล้ว ชิปแล้วใช้ได้ไม่ตายแม่บูไม่ได้ <laughs> แม่บูไม่ได้ใช้ได้ไม่ตายไม่เป็นไรแม่บูตบไปเลยไม่ต้องรอท่าไม่ตายหรอกแม่บูบับโอ้โหถีบว้ายถีบตบตบตบแล้วก็ตีบอีกครั้งเรียบร้อย โอเคต่อไปในรอบท้ายครับผมสวยงามครับผม โคตรชอบท่าแม่บูอ่ะเอาจริงๆโคตรชอบท่าแม่บูมากเลยฮะและมาครับผมจบแล้วแพ็ค High Score Hero Regen 2จัดมา ถึงพี่ตบอีกแพ็คหนึ่งอ่ะมันก็ได้ regen 1อยู่ดีเว้ยเอาจริงๆไหม มันก็ได้ regen 1อยู่ดี เพราะแพ็คนี้มี regen 2มันจะได้ regen 1เลย อีกแพ็คหนึ่งแล้วกันอันนี้มันเป็นแพ็ค wave นี่คือพี่ยังไม่โอ้โหมัน9ตัวเลยนะเว้ย9ตัวแล้วดูได้ตัวแบบเกลือมาก <laughs> ตัว regen 1ตัวมาเพื่ออะไรเนี่ย video game day โอเคมันเป็นของไอ้นี่นะฮะผมซีซั่นนี้เอาแล้วหน่อยว่ามาจุลศิษย์3ตัวจัดดิฮะ แต่รอบนี้พี่ไม่ปราณีฮะผมจะรีบแบบมาแบบพึบพับพึบพับเลยนะขออภัยด้วยนะผมไปจัดครับผม เราจะมาแบบ high speed เลยนะฮะ ไม่มีช้าไม่มีรออแอะ แน่นอนว่าไม่เอาตัวแบบเสมอธาตุไม่ชนธาตุไม่อะไรทั้งนั้นแหละตัว คือมันได้ regen 1อยู่แล้วแล้วพี่จะต้องไปลุ้นอะไรวะ มันมีอะไรให้พี่ต้องลุ้นวะตอนเนี้ย เอาไงสองไหมเพื่อนโอ้โหแล้วเลือกเปลี่ยนตัวเลือกเปลี่ยนตัวครับผมโอเค เหลือหนึ่งใช่ไหมไม่ตบใช่ไหมแล้วไม่ตบใช่ไหมมาไม่ตบเดี๋ยวตบให้เอง บอกแล้วรอบนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดาเรามาแบบรีบๆ <laughs> นี่ไงแพ็ค legend หนึ่งเหรอเฮ้อบับเรียบร้อยมันไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้วอันนี้ตีให้เพื่อนๆดูเฉยๆสำหรับผู้เล่นใหม่และมาราพี่โตมี3ตบ3จังหวะนี้พี่โตมี3ตบ3แบบเน้นๆอุ้ยพี่โตเล่นตุแล้วและทำดีมากลูกพ่อมาราโพเซราโตมาแล้วโพเซราโตบอกเฮ้ยตบน้องทำไมตบน้องทำไมพี่โตหือโดนคืน บับเรียบร้อยครับผม และตัวสุดท้ายเป็นดี กีแกนโดโตตอรัสมาแล้ว กีก้าตอนที่พี่เล่นเกมใหม่ๆไอ้กีก้าตาปือตัวเนี้ย รูปทรงโคตรไม่เท่โคตรไม่เท่ครับผมสำหรับคนเล่นอาร์คมาอย่างพี่นะแล้วกีก้าคือมหาเทพกีก้าแล้วมาดูกีก้าตัวนี้ดิ กีก้าตาปลือ <laughs> นอนซะกีก้าตาปลือ วับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม easy เกิน ไม่มีปัญหาเลยฮะรอบสองจัดมา รัวๆครับผมรัวโอ้โหโรซิติกบาริโอนิก โดนแล้วหน่อยจะเป็นไงโดนแล้วหน่อยเจอบาริโอนิกหน่อยจะเป็นไงป้าจัดครับผม โอ้ตัวขาวมาเลยเลเวล99ฮะ โอ้โหแล้วลูซิติกบ้านพี่ไปอยู่ไหนวะ พี่มีหรือยังวะมีแล้วดิ มีนานแล้วดิลูซิติกบาริโอนิกอะตัวขาววอกมาเลย <laughs> มันเป็นสีเผือกนะผม ทางพันธุกรรมโอเคแล้วไม่กี่ไลโนลงมาทำไมลงมาทำเพื่ออะไร ลงมาทำไมลงมาไม่ตบเนี่ยลงมาทำไมโอ้โหแล้วอุกอุยอุกอุยเดี๋ยวนะอุกอุยชาร์จหมดแบบนี้อุกอุยตุยแน่ อุกอุยไม่ตุยครับผมโอ้ย สุดจริงๆและเขาเหลือ2หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ตัวตบเผื่อให้หมดเลยตบเผื่อให้หมดเลยเพื่อนบับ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 เรียบร้อยเรามีบาริโอนิกยืนค้ำอยู่ไม่ต้องห่วงฮะและอาเมา ลูซิติกบาริโอนิกมาแล้ว มีสีครับผม มีสีแบบนี้ไม่มีปัญหาสบายบือสะดือโบโอ้โหแล้วตบด้วย2แบบนี้ เรียบร้อยทำดีแล้วลูกพ่อมาราไทเลโนโลโฟซอมมาแล้วเก็บแต้มไปให้ดีบาริโอนิกก่อนเดี๋ยวให้บาริโอนิกลงมาตบลูซิติกแล้วหน่อย เอาจริงๆมันเท่มากเลยนะพอ level max ครับผมเป็นแสงสีขาวด้วยในตัวมันอะแสงสีขาวตัวสีขาวเลเวล99โหเกินไปบับ ไทโรโนทำดีลูกพ่อ <laughs> ลงมาแทงเพื่ออะไรเนี่ยมาราบาริโอนิกมาแล้ว <laughs> ดูด้วยเว้ยดู level max เป็นไงเล่าขนก็จะแบบฟูฟูฟ่องหน่อยขอโทษด้วยขนก็จะฟูฟูฟ่องหน่อยไป นอน บับเรียบร้อย และตัวสุดท้ายครับผมดาโคเซราทอปมาแล้วสไลเดอร์มารอเลยสไลเดอร์มาโดนตบ <laughs> สไลเดอร์มารอโดนตบ ถูกต้องถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ นอนต่อซะนอนต่อซะหนูตัวเล็กเกินไปเกน่ะโอ้โหแล้วทำไมโมเดลมันเล็กจังวะว้า ย่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผมวู้ easy เกิน โมเดลดาโคเทราท็อปคือตัวโคตรเล็กอะรอบท้ายจันมา กะจะไป2ด้วยเฮ้ย พี่เอโคกะจะเล่น เอาแบบเก็บหมดอะเก็บหมด3อะปะจัดครับผม <laughs> พี่เอโคเก็บกดอะไรหรือเปล่าจะเก็บหมด3เนี่ยฮะ เฮ้ยมันใช่เหรอพี่เอโค โอ้ยดูดิตัวดิดูไซส์ดิดูไซส์ดิดูพี่เอโคด้วยนะครับขอโทษเฮ้ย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  <laughs> พี่เอโคเก็บหมด3 เดี๋ยวมาทำกับพี่เอโกเกินไปมาละอัลโลลากป่ามาแล้วเดี๋ยวนะ หนูแทงไปก่อนวันนี้ให้พี่เอโคได้เฉิดฉายสักนิดนึงสักนิดนึงเมื่อกี้ <laughs> เกือบตุยแล้ว ดูอีกนิดเดียวเมื่อกี้เกือบตุยแล้วโอ้ทำดีมากอัลโลนอกมันลูกพ่อมาราคอนกาเวเดเตอร์มาแล้ว อย่างน้อยให้พี่เอโคเป็นตัวปิดแล้วหน่อย อย่างน้อยให้พี่เอโคเป็นตัวปิดแล้วหน่อย เดี๋ยวนะ ได้อยู่มั้งได้อยู่แทงได้อยู่ <laughs> บับโอเค และนกเอี้ยงนกเอี้ยงมาถึง damage แบบโอ้โหสะพรึงลือลั่นครับผมมี3ตบ3เลยเพื่อนมี3ตบ3เลยเดี๋ยวพี่เอโคไม่ได้เฉิดฉายโอ้โหแล้วตบ1อย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้ไม่ดีเลย มีแต้มตั้งเยอะไม่ตบโอ้โหเอามาการทำเพื่ออะไรเอาละ อย่าทำให้พี่เอโคดูแย่ <laughs> คอนกาเวทำดีแล้วคอนกาเวลูกพ่อมาละหนึ่งคิวของมหาเทพเอโคมาแล้ว เอาละ อุ้ยนี่ถ้าพลาดหนึ่งแต้มนี่คือหายเลยนะหายเลยนะพี่เนี่ยไป นอน <laughs> พี่เอโคบับเรียบร้อย ดีนะยังเหลือให้หน่อยอะไม่งั้นละเรียบร้อยนอนนี่ฮากว่านี้อีกนะผมคือเปิดแมตช์มาปุ๊บนอนนี่ฮากว่านี้อีกนะ <laughs> โอเค และโอเคส่งลงไปนอนต่อนอนไส้ดูเฟือบมา บับบับ ง่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม easy กัน อย่างที่บอกครับผมวิดีโอเกม day แพ็คนี้เบาเบามากๆเพื่อนๆก็น่าจะตีกันไหวนะผมป้าจัดครับผม โอ้ยวันนี้โคตรของโคตรจะเกลือ โคตรของโคตรจะเกลือทุกคน แพ็คที่มี regen 2ตัวออก regen 1แพ็คที่มี regen 1ตัวออก super rare มีใครเกลือกว่านี้ไหมฮะ โอ้โห สุดจริงๆครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ไปแล้วครับผมปวดหัว <laughs> เกลือเกิน